จ้าเอ สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆจ๋านะคะ Bonjour tout le monde mes amis français นะคะ Venez venez manger avec moi มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ เพื่อนๆพี่น้องชาวยูทูบเบอร์แล้วก็พี่น้องที่บ่ทำ YouTube เนาะค่ะเนาะ มากินข้าวนำกันยายดิพรก็ขอบคุณทุกคนนะคะเด้อที่เข้ามารับชมนะคะเนาะนั่นแหละก็มากินนำกันเด้อค่ะเด้อเนี่ยเด้อไก่ย่างนะคะเด้อไก่ย่างด้วย <laughs> ไก่ย่างตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ๋าซุปเห็ดเนาะค่ะเนาะซุปเห็ดซุปเห็ดซุปเห็ดอันที่ไปหามานั่นแหละพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ะเด้อผักก็บ่มีอย่างไรดอกยายศิริพรบ่มีเวลาไปเก็บบ่มีเวลาไปซื้อของเนาะค่ะเนาะมัวแต่ทำงานก็กินกระถินไปก่อนเนาะค่ะเนาะกระถินแช่แข็งเฮานั่นแหละยายศิริพรไปเก็บมาเขามาแช่แข็งไว้กินเป็นปีเนาะค่ะเนาะนั่นแหละก็มีผักนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะเด้อเข้าเนาะค่ะเนาะนะบ่ว่าบ่เว้าหลายใหญ่ห่างหิว กินแล้วสิไปเข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋าเด้อค่ะเด้อจังใดกะสุขสันต์วันพ่อย้อนหลังนะคะเด้อผู้ใดมาเบิ่งย้อนหลังเด้อค่ะเด้อเบิ่งย้อนหลังอาจยายสิบ่อาจสิลงคลิปช้ากว่าเนาะค่ะเนาะก็มื้อนี้เฮ็ดคลิปก็เป็นวันที่5ธันวาเนาะค่ะเนาะก็สุขสันต์วันพ่อนะคะ ใครที่มาชมเนาะค่ะเนาะยายสิพรก็เสียลงย้อนหลังเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกันเด้อซุปเห็ดเด้อค่ะเด้อเห็ดอันนั่นล่ะเห็ดอันบ้านภาษาเฮาเอิ้นเห็ดแครอทนั่นล่ะนี่มาซุปแช่แข็งไว้แล้วออกมาซุปจะแซ่บแซ่บบ่ได้เฮ็ดคลิปอันกินโดนแล้วขายอย่างนั้นมาเด้อขอเด้อจำกันเด้อเผ็ดใส่พริกหลายปีกไก่อยู่ผู้เดียวแซ่บแซ่บพี่น้องบ่เฮ็ดให้เบิ่งดอกก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วผู้ใดสิเบิ่งคลิปก็เบิ่งย้อนหลังนะจะได้มีอยู่เลื่อนเบิ่งเอาแซ่บ บอกคำเดียวว่าแซ่บ เดี๋ยวจ้ะ ผมมีเวลาแกะไว้ ใส่เป็นหน่วยเลย <laughs> อันนี้จะเด้อ แซ่บๆมันกันเด้อ อาหารบ้านเฮาอาหารอีสานแซ่บเด้อค่ะเด้อ ยายศิริพรชอบกินอาหารอีสานเด้อจ้ะเด้อ ไก่ ปีกไก่ ครับ ปีกไก่สูตรชัยภูมิ สูตรไผ่สูตรมันสูตรอีสานต่างหากเด้อจ้ะเด้อ ยายศิริพรชอบกินอาหารอีสานผู้ใดมากินมาเบิ่งคลิปยาย ศิริพรที่เจอแต่อาหารอีสานเด้อจ้ะเด้อ แซ่บ ตัวบักเงี้ยนึง ไก่ย่าง กินผู้เดียว กินเป็นหมู่เนี่ย เปียดีขึ้นอย่างนี้เบิ่งเนี่ยกว่า <laughs> ผัก ไก่แซ่บเพื่อนๆจ้ะ หมักได้สุดยอดเลยจ้ะ เปรี้ยวดีขนาด กินแล้วสิไปหาเห็ด สิไว้เลยเหรอคือ มื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้องค่ะฝรั่งเศสอากาศดีแดดจ้าเลยมื้อนี้แต่หนาว พี่ใจบูบู รอชมด้วยค่ะเด้อ ว่าสิได้เห็ดบ่มื้อนี้สิหมานบ่ หนาวยัง ที่ออกงูเห็ดอ่ะ เข้ากันครับ หนาวเห็ดแก่ เปรี้ยวดีขนาด ยายศิริพรก็เฮ็ดให้เบิ่งซ้ำนี่แหละจ้ะเด้อเดี๋ยวมันสิยาว พอหอมปากหอมคอกับพอละเพื่อนสิขี้คร้านเบิ่ง จังใดก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อที่สละเวลามาชมคลิปให้ยายศิริพรเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนแล้วก็ผู้ใดมาชมคลิปแล้วก็ขออายุมั่นขวัญยืนนะคะ ดังๆปังๆนะคะพี่น้องจ๋าเพื่อนๆจ๋า เป็นกำลังใจให้กันจ้ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า เลิฟๆทุกคนนะคะเด้อ รักน้อยๆขอให้นานๆนะคะขอบคุณทุกคนที่มารับชม จนจบคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย อยากกลับไปหามากิน <laughs> ฝากตอนท้าย <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้องค่ะสิกินต่อ ไป จุ๊บๆ